วันนี้จะคุยประเด็นของปลูกต้นไม้ในบ้านหรือปลูกป่าในบ้าน วันนี้จะพูดถึงประเด็นยางนา รอบบ้านและก็ปลูกป่าในบ้าน ปลูกป่าในบ้านเนี่ยหลักของมันก็คือว่าเป็นการปลูกทรัพย์ ไว้ ที่บ้าน ปลูกในที่จำกัด ปลูกในที่ที่อาศัย การปลูกป่าเรานึกถึงทางทุ่งทางท่าทางป่าทางเขายิ่งปลูกในบ้านได้ วิธีปลูกเนี่ยหลักของมันก็คือ มีอยู่ 3-4 แบบ แบบแรกก็คือปลูกหลังบ้าน หลังบ้านถ้าเกิดส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยก็จะหันไปทางทิศตะวันออกหรือทางเหนือเท่าทิศตะวันออกหลังบ้านก็จะเป็นแดดจะเป็นทิศตะวันตกร้อนก็จะช่วย ซับความร้อนได้ อันที่สองปลูกหน้าบ้านก็จะทำให้ร่มเย็นหรือปลูกทั้งหน้าทั้งหลังอย่างที่สามนี่ก็คือปลูกเรียงแถวนี่นะครับ ปลูกเรียงแถวตามแถวแนวรอบบริเวณบ้านท่านจะเห็นว่าตามแถวตามแนวเนี่ยตามข้างบ้านตามทางเข้าบ้านตามถนนหนทาง นะครับตามถนนหนทาง ตามทางเข้าตามถนนหนทางนี้หรือจะปลูกเป็นที่ป่าหย่อมๆมีที่ประมาณสัก5 เมตรคูณ5 เมตร10 เมตรคูณ10 เมตรอย่างที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับนี่ก็คือ ปลูกในบ้าน ปลูกในบ้านแล้วมันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่ายางนาเมื่ออายุ 15-20 ปีต้นเรียงกันเนี่ยจะเท่ากับ ใบพื้นที่เรียงกันเนี่ยครับเท่ากับ 100 ตารางเมตร จะมีความเย็นเท่ากับแอร์ 20,000 BTU 1 เครื่อง ฉะนั้นสามารถปลูกยางนารอบบ้าน 5 ต้นเท่ากับมีแอร์อยู่ 5 เครื่องในอนาคต หรือ100 ต้นรอบบ้านก็จะมีแอร์อยู่100 เครื่องนะครับเพราะว่าความเย็นของยางนานี่นะครับเวลาเขาคายน้ำเนี่ยเขาปรุงอาหารนะครับ เขาปรุงอาหารต้นยางเนี่ยเขาจะคายไอน้ำตกลงมากับพื้น ประโยชน์ของมันก็คือเมื่อปลูกป่ารอบบ้านข้างบ้านทางเข้าบ้านหลังบ้านหน้าบ้าน เมื่อเขาปรุงอาหารทำให้ความชื้นไอน้ำของเขาหล่นลงมาแล้วตกลงกับพื้น ทำให้อากาศบริเวณนี้สะอาด ฝุ่นละอองตกลงมากับพื้นหมด กลิ่นแก๊สกลิ่นกำมะถัน ขี้เถ้าหรือจะเป็นของเหม็นทั้งหลายลงมากับพื้นบริเวณนี้ก็สะอาดรอบๆไปก็จะสะอาดรอบๆไปนะครับแล้วก็ความเย็น ของต้นยางที่เกิดก็เกิดจากไอที่มัน ความชื้นที่มันลงมาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความเย็นรัศมีความร้อนของอากาศก็จะลดลงไปรัศมีความร้อนจะลดลงอย่างเช่นอีมุมนี้ท่านมาดูนะฮะมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่แดดจัด แต่สุดท้ายแล้วก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ เขาก็จะปรุงอาหารแล้วก็จะคายไอน้ำลงมาไอน้ำลงบริเวณนี้ก็จะเย็นก็จะสะอาด ประโยชน์ของมันเห็นนะครับปลูกป่ารอบบ้านปลูกยางนารอบบ้าน ได้ทั้งทรัพย์ได้ทั้งการลงทุนรอบบ้านได้ทั้งอากาศที่บริสุทธิ์ได้ทั้งแอร์ 20,000 BTU 1 เครื่องเมื่ออายุ 10 ถึง 15 ปีต่อต้น อากาศสะอาดเสียงทั้งหลายที่มาเนี่ยลดเสียงได้ถึง 38 เดซิเบลลงสีมอเตอร์ไซค์กินอะไรนะครับเสียงอะไรก็จะเบาลงมานี่คือประโยชน์ของป่ารอบบ้านปลูกเถอะครับหน้าบ้านก็ได้หลังบ้านก็ได้ข้างบ้านก็ได้ทางเดินเท้าก็ได้แล้วที่สำคัญมีพื้นที่หย่อมมีอยู่ว่างสัก กี่เม็ดก็ตามเถอะครับปลูกป่าเล็กๆในบ้านให้ถี่เข้าไว้ จะได้ร่มเย็น นะครับป่า ในบ้านครับ